สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซค ธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ Channel ไฟว์ Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้าแล้ววันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ หลังไต้ฝุ่นกองเรยถล่มไต้หวันแล้ววานนี้ จับตาเซี่ยงไฮ้เป็นคิวต่อไปที่ต้องลุ้นระทึก ญี่ปุ่นก็เจอโรคเลื่อนฤดูกาลหิมะแรกบนภูเขาไฟฟูจิตกช้ากว่าปกติเกินเดือน สกีรีสอร์ทในร่มใหญ่ที่สุดในโลกเปิดแล้วที่เซี่ยงไฮ้ท่ามกลางข้อครหาจีนจะลดโลกร้อนอย่างไร ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาดูเรื่องที่น่าเศร้า ตุลาคมเดือนเดียวพบพยูนตายเป็นเบือเกิดอะไรขึ้นหาคำตอบกับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคุณสุมนาขจรวัฒนากุล ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มด้วยการตามต่อให้จบสัปดาห์กับพายุลูกล่าสุดที่เข้าถล่มเพื่อนบ้านในเอเชียของเรากับพายุหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ไต้ฝุ่นกองเรยเมื่อ หลังไต้ฝุ่นกองเรยขึ้นฝั่งไต้หวันวานนี้ล่าสุดครับคนที่ต้องอกสั่นขวัญหายต่อจากไต้หวันก็คือคนเซี่ยงไฮ้ ไต้ฝุ่นกองเรยนั้นถือเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีสำหรับไต้หวันเลยนะครับบ่ายวันนี้ได้พัดขึ้นฝั่งเข้าถล่มเขตไถตงทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางและมีภูเขามากก่อนที่พายุไต้ฝุ่นกองเรยจะถึงไต้หวันนั้นก็เคยมีความรุนแรงระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมาแล้วแต่ตอนขึ้นฝั่งได้อ่อนกำลังลงเล็กน้อยทว่ายังคงมีพลังเทียบเท่าเฮอริเคนระดับ สี่ อยู่เลยนะครับโดยมีความเร็วลมศูนย์กลางมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พัดขึ้นฝั่งไต้หวันนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ มาดูภาพดาวเทียมจากอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงที่แสดงให้เห็นว่าพายุกองเลยนั้นไม่เหลือสภาพเป็นลมหมุนๆกลมๆใหญ่ๆแบบที่เราเห็นมาหลายวันที่ผ่านมาก่อนขึ้นฝั่งไต้หวันแล้วนะครับจากภาพครับพายุอยู่ในทะเลตะวันออกของจีนเหนือช่องแคบไต้หวันในระดับที่อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนนะครับในตำแหน่งที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทาง เซี่ยงไฮ้นิดเดียวเองครับและเนี่ยครับที่ผมบอกว่าคิวของคนลุ้นระทึกต่อไปก็คือเซี่ยงไฮ้สำหรับเซี่ยงไฮ้แล้วการมาเฉียดใกล้ๆของพายุกองเรยในไม่ช้านี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะทำให้มีฝนตกหนักที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปีเลยนะครับก่อนหน้านี้ทางการเซี่ยงไฮ้ก็แนะนำให้ประชาชนกักตุนอาหารและน้ำดื่มเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่จะมีฝนตกหนักที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเซี่ยงไฮ้มาก่อนนับตั้งแต่ปี ส องพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เลยครับนักพยากรณ์อากาศจีนกล่าวว่าพายุไต้ฝุ่นมักเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความเสียหายในฤดูร้อนได้อย่างกว้างขวางนะครับแต่ไต้ฝุ่นในฤดูใบไม้ร่วงซึ่งเป็นฤดูกาลในขณะนี้ของจีนนั้นก็สามารถสร้างความรุนแรงได้มากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าจะมีการเคลื่อนตัวไปในเส้นทางที่ไม่ปกติและเมื่อผสานกับอากาศเย็นที่กำลังแผ่ออกมาตามฤดูกาลก็จะก่อให้เกิดลมและพายุฝนที่มีความรุนแรงขึ้นคาดว่าเซี่ยงไฮ้จะมีฝนตกสะสมสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรตั้งแต่คืนวันพฤหัสถึงวันศุกร์นะครับโดยฝนอาจจะตกได้หนักสุดถึงเจ็ดสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวครับ หลังจากผ่านคืนนี้ไปแล้วเซี่ยงไฮ้ก็จะโล่งอกนะครับเพราะว่าพายุจะออกห่างจากทางชายฝั่งตะวันออกของจีนอย่างรวดเร็วครับและในเช้าวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนก็จะไปอยู่ที่ทะเลทางใต้ของญี่ปุ่นครับในระดับพายุโซนร้อนเช่นเดิมทำให้คิวของคนที่ต้องลุ้นต่อจากเซี่ยงไฮ้ก็คือเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาคอยเอาใจช่วยให้พวกเขาปลอดภัยกันนะครับ ไหนๆก็รายงานข่าวมาใกล้ญี่ปุ่นแล้วก็ขอรายงานสภาพอากาศสุดขั้วที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญต่อจากนี้เลยนะครับนั่นก็คือ ไม่ใช่ไทยเท่านั้นครับที่เจอโรคเลื่อนฤดูหนาวญี่ปุ่นก็เจอด้วยถึงขนาดหิมะแรกที่ตกบนยอดเขาภูเขาไฟฟูจิเลื่อนผิดปกติไปเกินเดือนนักพยากรณ์อากาศท้องถิ่นรายงานว่าหิมะแรกของญี่ปุ่นที่จะตกบนภูเขาฟูจินั้นคาดว่าจะอยู่ในสัปดาห์หน้าครับในวันพุธที่หกพฤศจิกายนแต่จะสังเกตเห็นได้ก็ในเช้าของวันพฤหัสบดีที่เจ็ดนะครับถือว่าช้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยนะครับเนื่องจากปกติแล้วควรจะเริ่มมีหิมะปกคลุมบนยอดเขาฟูจิซังนั้นตั้งแต่วันที่สองตุลาคมของทุกปีครับอดีตที่เคยมีหิมะตกช้าก็แค่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเท่านั้นครับซึ่งเคยเกิดขึ้นสองครั้งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับส่วนปีที่แล้วหิมะตกครั้งแรกนั้นอยู่ในวันที่ ห้า ตุลาคมครับญี่ปุ่นจึงเจอโรคเลื่อนหิมะแรกบนยอดภูเขาไฟฟูจิครั้งนี้นานที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลยนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าก็ตอนนี้ยังมีพายุกองเลยที่กำลังหอบความชื้นจำนวนมหาศาลจะเข้ามาใกล้ญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้อยู่เลยครับจึงคาดว่าจะมีฝนตกใกล้กับภูเขาไฟฟูจินะครับในวันที่ หก พฤศจิกายนแล้วอากาศเย็นก็จะเคลื่อนเข้ามาเปลี่ยนฝนให้กลายเป็นหิมะบริเวณใกล้ยอดเขาทำให้คาดว่าเช้าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนจึงจะสามารถสังเกตเห็นหิมะแรกบนยอดฟูจิซังได้นะครับเรื่องนี้เป็นที่น่าตกใจของนักท่องเที่ยวอย่างมากเพราะว่าไม่คุ้นเคยนะครับกับการที่ไม่เห็นหิมะบนภูเขาไฟฟูจิในช่วงนี้แถมยังแค่ใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นที่ไม่รู้สึกถึงความเย็นของฤดูใบไม้ร่วงในขณะนี้ด้วยสำหรับภูมิภาคอื่นของญี่ปุ่นที่เคยมีหิมะตกก็ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่อบอุ่นขึ้นนี้เช่นกันนะครับสกีรีสอร์ทหลายแห่งต้องเผชิญกับความจริงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ร้อนขึ้นอย่างซัปโปโรครับบนเกาะฮอกไกโดซึ่งปกติจะมีอากาศหนาวเย็นก็กำลังพิจารณาจะลดขนาดของเทศกาลหิมะอันโด่งดังเนื่องจากการขาดแคลนหิมะด้วยนะครับ งั้นก็มาต่อนะครับกับความพยายามกับความเคลื่อนไหวในการพยายามต่อสู้กับโลกร้อนหิมะไม่มีของจีนนะครับเมื่อ ล่าสุดครับสกีรีสอร์ทในร่มขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่ห่างจากย่านกลางเมืองเซี่ยงไฮ้เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้เปิดตัวแล้ว ท่ามกลางข้อครหาจีนจะบรรลุเป้าหมายทางสภาพภูมิอากาศของประเทศตามคำสัญญาต่อชาวโลกอย่างไรครับ จีนเพิ่งเปิดตัวรีสอร์ทสกีในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดเกือบแสนตารางเมตรเลยนะครับใกล้กับมหานครเซี่ยงไฮ้ซึ่งจะช่วยให้ผู้คนสามารถเล่นสกีได้ตลอดทั้งปีแม้กระทั่งช่วงฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนจัดระดับเกินกว่า สี่สิบ องศาโดยจะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายรวมถึงโรงแรมร้านค้าและสวนน้ำครับสำหรับการรักษาอุณหภูมิภายในสกีรีสอร์ทให้มีต่ำกว่าจุดเยือกแข็งต้องใช้เครื่องทำความเย็นขนาดใหญ่ เจ็ดสิบสอง เครื่องเลยนะครับและเครื่องผลิตหิมะอีก สามสิบสาม เครื่องโดยจะมีชั้นหิมะหนาประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรครอบคลุมพื้นที่เล่นสกีทั้งหมดเลยครับเป็นการตอบสนองความต้องการด้านกีฬาฤดูหนาวที่กำลังเติบโตในจีนด้วยนะครับที่คาดว่าอุตสาหกรรมนี้จะสร้างรายได้ถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านหยวนหรือ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทไทยครับในช่วงฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หรือช่วงปีนี้นั่นเองแน่นอนครับเจอนักวิเคราะห์ตั้งคำถามถึงความยั่งยืนของสกีรีสอร์ทในร่มนี้แน่โดยเฉพาะในขณะที่จีนได้ตั้งเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันหกสิบ หรือพศสองพันหกร้อยสาม ที่ช้ากว่าประเทศส่วนใหญ่ถึง สิบ ปีครับสาเหตุก็เพราะว่าสกีรีสอร์ทแห่งนี้ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทำความเย็นและควบคุมความชื้นตลอดเวลาทำให้มี carbon footprint หรือการปล่อยคาร์บอนตลอดกระบวนการที่เกี่ยวข้องที่สูงครับแต่สกีรีสอร์ทแห่งนี้ก็มีการใช้เทคโนโลยีประหยัดพลังงานเช่นระบบเก็บความเย็นและเทคโนโลยีการนำความร้อนที่เหลือทิ้งมาใช้เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนนะครับนอกจากนี้หลังคาของรีสอร์ทยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรซึ่งคาดว่าจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สองพัน ตันต่อปีครับขณะที่นักวิเคราะห์อีกด้านก็มองว่าสกีรีสอร์ทในร่มสามารถตอบโจทย์ความต้องการในยุคที่ฤดูหนาวทั่วโลกกำลังได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับการใช้หิมะเทียมจึงมีความน่าเชื่อถือมากกว่ารีสอร์ทกลางแจ้งในภาคเหนือและด้านตะวันตกของจีนที่พึ่งพาหิมะธรรมชาติซึ่งกำลังลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องจากฤดูหนาวที่สั้นลงและอบอุ่นขึ้นครับรีสอร์ทบางแห่งรายงานว่าฤดูเล่นสกีได้ลดลงถึง ยี่สิบ วันในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งต้องใช้หิมะเทียมมากขึ้นทำให้ต้นทุนในการดำเนินงานสูงขึ้นนะครับจึงเป็นความเคลื่อนไหวในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในประเทศเพื่อนบ้านที่เราเองก็ต้องจับตามองเพราะว่าอีกมุมหนึ่งแม้จะต้องมีการใช้พลังงานมหาศาลแต่ก็อาจจะทำให้จีนยิ่งกลายเป็นผู้ที่ปล่อยคาร์บอนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากครับแต่ก็อาจจะเกิดโอกาสสำหรับจีนในการลงทุนในแหล่งพลังงานหมุนเวียนและเทคโนโลยีประหยัดพลังงานจนอาจกลายเป็นผู้นำเทคโนโลยีโลกในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็ได้นะครับ ผมกำลังชี้ให้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงกับชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับย้ำการ Go Green ด้วยการลดการปล่อยก๊าซในกระจกเราถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ทุกเรื่องนะครับ สำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ผมจั่วหัวไปแล้วว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับท้องทะเลไทยนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวครับมีพยูนทางฝั่งอันดามันตายเกือบสิบตัวเกิดอะไรขึ้นกับพยูนไทยหรือเป็นสัญญาณบอกอะไรเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของท้องทะเลบ้างไปพบกับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคุณสุมนาขจรวัฒนากุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาร่วมรายการอีกครั้งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้จะมาบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
คือก็ทุกท่านคงติดตามทราบข่าวอย่างที่คุณแซคบอกนะคะ เดือนเดียวเนี่ยเราตายพยูนตายถึงเก้าตัวก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ครับ
ก็อยากให้ให้ทุกท่านเนี่ย คอยติดตามดูนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากเพราะอะไร เพราะว่าทชเราลงพื้นที่แล้วก็ดำเนินงานเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
อ่ะงั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับสามร้อยหกสิบองศา Go Green ครับ